ภรรยานักร้องชื่อดัง อวดท้องแฝด หก เดือน แต่คนหลุดโฟกัสทักเรื่องนี้ เป็นอีกหนึ่งว่าที่คุณแม่ท้องแฝดอีกครั้ง อย่างออย ภรรยาสาวของบีมกวี ที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์น้องแฝดท้องที่สอง โดยเราจะเห็นภาพครอบครัว ภาพคุณแม่น่ารักน่ารักสดใสอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรม แอดออยอติพร แม่ก็ได้อัปเดตเรื่องท้องที่สองของแม่อยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดโพสต์ภาพตัวเอง เซลฟี่ผ่านกระจก อวดท้องใหญ่ หก เดือน พร้อมบอกว่ามามีออย ยี่สิบห้าบวกสี่สัปดาห์ รอบพุง สามสิบแปด น้ำหนัก ห้าสิบห้าจุดเจ็ด แฝดดิ้นเก่งมาก แฮชแท็ก มามีออย แฮชแท็ก mommy of double twin งานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับ แห่ทักตรงกันแซวว่าน้ำหนักน้อยกว่าคนไม่ท้อง บางก็บอกว่าผิวพรรณแม่ดีสุดๆ และชมความแข็งแรงของแม่อีกด้วย